จะเป็นส่วนที่เว้าโค้งนะครับ ใหญ่แล้วก็จะมีไฟตัว C ตรงนี้นะครับ 265 70 R16 เริ่มต้นด้วยไฟ 3 ขีดนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเจมส์นะครับ หรือว่าเจมส์ฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่เลยนะครับผม XLT นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้สีดำนะครับผม คันนี้เนี่ยเจ้า XLT Auto นะครับ มากับโฉมหน้า F150 Spider นะครับ ก็อย่างเช่นเดิมนะครับ F150 Spider เอกลักษณ์คืออะไรนี่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนที่เว้าโค้งนะครับ ใหญ่แล้วก็จะมีไฟตัว C ตรงนี้นะครับ ตัดมาที่กระจังหน้าครับผม กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ แล้วก็จะมี กระจังที่ใหญ่นะครับ พร้อมกับไฟ 3 จุดนะครับ 1 2 3 นะครับ นี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาชุดหน้าของเขาแล้วก็มาพร้อมกับชุดกันชนข้างล่างนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับผม โอเคครับ หน้าตาก็จะออกมารูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าครับผมมีความพิเศษนะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะฮะ จากหลอดไฟเดิมนะครับที่ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เราก็จัดการให้นะครับ โดยการใส่ไฟหน้ามัดแตงนะครับ เริ่มต้นด้วยไฟ 3 ขีดนะครับ ไฟ LED 3 ขีดแล้วก็ไฟ Daylight นะครับ Daylight วิ่งเส้นนะครับ แล้วแถมมาด้วยไฟวงนะครับ ขอบตานะครับผม แต่คันนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่ตาแดงนะครับ ก็เหลือแค่ใส่ตาแดงแต่ลูกค้าบอกว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ต่อขึ้นมาครับเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เรียกว่าสคุปฝากระโปรงนะครับผม อันนี้เป็นเรียกว่าทรงฟิตนะครับ จะมี ตรงนี้ก็จะมีเป็นแรดนะครับ เป็นกระทิงนะครับ เป็นม้านะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ เฉดสีตรงนี้เนี่ย แล้วแต่ว่าลูกค้าจะคุมโทนแบบไหนนะครับ ก็สำหรับ คนที่เตี้ยนะครับส่วนสูงไม่เยอะเนาะ ก็ไม่แนะนำให้ติดตัวนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่าค่อนข้างจะบดบังสายตาพอสมควรนะครับ แต่สำหรับคนที่สูงประมาณ 170 ขึ้นไปไม่มีปัญหานะครับผมโอเคครับมาดูด้านข้างตัวรถครับผม ด้านข้างครับผมตัดมาเลยครับ อย่างแรกครับคิ้วล้อครับคิ้วล้อ 6 นิ้วแบบเรียบแบบนี้ มาพร้อมกับชุด F150 Spider นะครับ มาในชุดกันเดียวกันเลยนะครับผม ต่อมาครับนี่ครับ ความหล่อนะครับผมก็เรียกว่ารถฟอร์ดนะครับ ใส่กับขอบ 16 เนี่ย ก็เรียกว่าหล่อแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ล้อใหญ่ 20 หรืออะไรอย่างนี้นะครับ 16 เนี่ยให้ความนุ่มนวลประหยัดน้ำมันนะครับ ขับนุ่มขับดีขับสบายนะครับ แล้วก็ความสวยงามก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะครับผม อย่างคันนี้เนี่ยใส่ขอบ 16 มานะครับ ยางก็จะเป็น 265 70 R16 นะครับ Hankook Dynapo AT2 นะครับ ให้ความนิ่งนุ่มเงียบนะครับ ขับทางลาดยางเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมนะครับ โอเค ไปต่อเลยครับผม มาครับผมก็ด้านข้างตัวรถนะครับ เราก็มีการ ครอบมือจับนะครับกันรอยนะครับผม แล้วก็เบ้ามือจับนะครับกันรอยเนาะว่าเราเปิดเข้าเปิดออกนะฮะจะมีปัญหาพอสมควรถ้าลูกค้าไม่ติดตั้งนะครับผม มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะครับ แล้วก็ราวหลังคาแบบติดนะครับ ติดหลอกเฉยๆนะฮะอย่าใช้งานจริงนะครับผมว่าติดเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับไปเลยครับผม ตรงนี้ครับ TTY นะครับ ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะครับผม ตรงนี้เนี่ย แนะนำลูกค้านะครับว่า roll bar เหล็กเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับ ก็เหล็กเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าดีไซน์แล้วก็ความชอบนะครับ เราชอบแบบไหนดีไซน์แบบไหนเราเลือกแบบนั้นนะฮะให้มัน match กับตัวเรานะครับ อย่างลูกค้าท่านนี้เนี่ย บอกว่าเฮ้ย โอเคตัวนี้เนี่ยดีมีราวจับตรงนี้ด้วยนะครับผมอาจจะใช้มัดหรือใช้อะไรลูกค้าจะขนของบ่อยนะครับ ก็ โอเคกับส่วนนี้นะครับว่าบางตัวเนี่ย ก็จะไม่มีราวตรงนี้นะครับนะให้ทำการจับหรือว่ามัดของนะครับผม มาที่ช่วงท้ายครับ ช่วงท้ายครับ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับ ไฟ LED ตัว J นะครับผม ถามว่าทำไมเป็นตัว J นะครับ นี่นะครับตัว J นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันรมดำมาให้อยู่แล้วนะครับผม ก็กำลังดีนะครับ ไม่มืดไปแล้วก็ไม่เจือจางไม่อ่อนไปนะครับผม มาครับผมช่วงท้ายครับ ท้ายก็จะเป็นกันชนเหล็กเหมือนกันนะครับ กันชนเหล็กตัวนี้เนี่ย มีข้อดีนะครับผมเป็นกันชนเหล็กแขนโอบนะครับของ Outlander นะครับ ถามว่าดียังไงนะฮะก็เวลาเราถอยหลังหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ดูด้านข้างครับผมนี่ฮะมันโอบแก้มรถช่วงท้ายไว้นะฮะ กันการเฉี่ยวชนตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับผม นะเวลาเราถอยหรือเบียดหรืออะไรเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้นะครับเนาะอาจจะเป็นลงเป็นรอยอะไรที่เหล็กไปโอเคเราพ่นจบนะฮะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมมาห่วงแดงนะครับ แล้วก็ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ ฝาท้ายนะครับ FORD นะครับ ฝาท้ายกระบะนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยครับก็จะเป็นชุดหน้านะครับที่คืนไปนะครับผมเนาะก็ส่วนมากลูกค้าก็จะ turn ไปเลยนะครับ ส่วนไหนที่เราไม่ได้ใช้ต่อก็สามารถขอ turn ได้นะครับใน บางชิ้นที่มันสามารถ turn ได้นะครับ โอเคครับมาดูข้างหน้ากันงานบ้างครับก็สำหรับเจ้า XLT สีดำคันนี้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่แต่งสวยนะครับ แต่งออกมาได้ดุดันนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ตอบโจทย์นะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็วันนี้เนี่ยยังไงผมก็ขอ กล่าวนะครับเนาะสวัสดีแล้วก็อำลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับรถคันใหม่นะครับ เราจะมีคันไหนมาให้ดูดุดันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ